ไม่หาย
อาหารเช้าสำหรับวันนี้นะครับ ก็ จะมี
ไหนน้ำชาตามสั่งน้ำชา
ข้าวขาหมูพันปีนะครับ แล้วก็
มานั่ง
ยังเหลือ นะครับ เหลือผัดผักกับไข่เจียวหมูสับนะครับ
วันนี้ไม่เห็นมีน้ำชามาให้
นะครับ ก็ทุกครั้งที่มาบ้านรักไทยนะครับ เราก็จะมา รับประทานที่ร้านแห่งนี้ชื่อร้านอะไรนะ
รีวาย รีวายรักไทย
เนี่ยร้าน รีวายนะครับ
รีวาย
ร้านรีวายร้านเกงรีวายนะครับ รีวายก็จะมีขอบแดงรีวาย501นะครับ เรา ถ้าใครจะล่องเรือนะครับ รับประทานอาหารในเรือ ก็ไปได้นะครับ ก็จะมี ค่าจ่ายพิเศษในรอบละ800 บาทนะครับ ร้านรีวาย นะครับ เป็นสระว่ายน้ำอยู่กลางหมู่บ้านรักไทย นะครับ ล้อมรอบด้วยภูเขาสูงนะครับ ถัดเลยจากภูเขาไปก็จะเป็นเขตประเทศของพม่านะครับ พม่า หนึ่งนะครับ วันนี้เราก็จะมารับประทานอาหารเช้ากันนะครับ ข่าวล่ำลือก็คือ ไข่เจียวหมูสับนี่เองนะครับ
ไข่เจียวใบชา
ไข่เจียวใบชา
ขาหมูพัน ขาหมูพันปี
และขาหมูพันปีนะครับนี่
หมั่นโถทอด
มันโถทอดนะครับ นี่
อะไรอันนี้หุยเชียง
กุ้ยเชียงนะครับ
จืดหุยเชียง เฮียงอะไรนะ
แล้วก็มีน้ำชาหอมอร่อยมากนะครับ
อืม
ใครว่างก็แวะมาเที่ยว แต่การขึ้นมาบ้านรักไทยไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับ
ใส่ขิงด้วย แล้วก็เหมือนเป็นใบไอ้เนี่ย
สูงมากอะสูงครับ สูงมาก
อะไรนะ ชีลาว ชีลาว
นะครับ เรา มาทางด้านแม่ฮ่องสอนนะครับ เมื่อวานนี้